ฉันก็จะไป ให้เธอรักเขาต้องเข้าใจ ได้จะยากอะไร ก็แค่หัวใจหัวใจ
เบสคำสิงห์ร้องเพลงไม่ขอก็จะให้งานนี้ดูอินสุดๆ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ไปงานอีเวนต์ของทางไฮโซคลินิกก้าวสู่ปีที่ สาม Beautiful Like a Princess with ไฮโซคลินิก ซึ่งแน่นอนว่าสาวเบสก็จัดเต็ม เพราะฝึกซ้อมมาอย่างดีแล้วนั่นเอง โดยเพลงที่สาวเบสเลือกมาร้องก็มีมากมาย ทั้งเพลงของสาวเบสเองอย่างเพลง เรื่องที่เธอไม่หลอก รวมถึงอีกหนึ่งเพลงที่ดูอินมากๆ อย่างเพลง ไม่ขอก็จะให้นั่นเองค่ะ ซึ่งสาวเบสก็ร้องได้อย่างถูกต้องและอินมากๆ รวมไปถึงเสียงร้องก็ดูไพเราะสุดๆ บวกกับการแต่งตัวเรียบหรู อย่างที่แฟนคลับต้องการงานนี้ เรียกได้ว่าร้องเพลงไหนก็ปังมากๆเลยทีเดียวค่ะ คนหุ่นดีขาวออร่าแบบนี้ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆเลย บวกกับความสามารถของสาวเบสที่มีล้นเหลือ ทั้งด้านการแสดงการร้องเพลง ก็มีครบ เรียกได้ว่าเป็นสาวที่ perfect มากๆเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ก็ได้กำลังใจจากแฟนคลับมากมาย ที่คอยมาให้กำลังใจรวมไปถึงป้ายของชาวด้อมที่มาให้กำลังใจสาวเบสก็ใหญ่มากๆ รวมไปถึงแฟนคลับก็นัดกันใส่เสื้อสีชมพูบานเย็นมาหาสาวเบส ซึ่งรู้เลยค่ะว่าเป็นด้อมของสาวเบสอย่างแน่นอน พร้อมกรี๊ดกราดและช่วยสาวเบสร้องเพลงเสมอนั่นเองค่ะ แบบนี้ใครๆก็ต้องอยากร่วมงานกับสาวเบสอยู่แล้ว เพราะมีแฟนคลับคอย support แบบนี้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสาวเบสในการออกอีเวนต์ในทุกๆงานด้วยนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ